สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับบ่าวพงเพื่อนเกษตรนะครับผม มื้อนี้ เมื่อคืนนะครับ ผมนอนอยู่นี่เนาะ ก็เลยว่ามีพี่น้องนะครับ อยากให้ผมรีวิวให้นะครับว่ามันสามารถไปไสนอนได้จักคนนะครับ อยู่นี่ แล้วก็รถคันนี้นะครับ มูลค่าหลายส่ำใดนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ ที่เป็นหม่องนอนนะครับ ว่ามันรับน้ำหนักคนได้จักคน แล้วก็มีความแข็งแรงขนาดใดนะครับ เดี๋ยวจั่งใดเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นนะครับผม สวัสดีครับ อ้ายอมรินทร์ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมอมรินทร์ สุนน้ำเที่ยงเนาะครับ
ครับผม
มื้อนี้บ่าวพงมาเยี่ยม
ครับผม เมื่อคืนนอนนี่
นอนนี่เป็นไงความรู้สึก
โอ้ แบบว่า แบบนอนสบาย
สบาย
แล้วก็นอนแบบมีความแข็งแรงคงทนนะครับ ว่า เฮ้ย เฮาอยากมีรถจั่งซี้ไปออกเที่ยวออกทริปเนาะ
แม่น
ครับ เดี๋ยวให้อมรินทร์ สุนน้ำเที่ยงนะครับ ว่ารีวิวให้แหน่ แนะนำให้แหน่ว่ารถคันนี้มันสามารถเดินทางไปไสมาไสได้แหน่ ว่าอุปกรณ์ข้างบนเนี่ย มันสามารถนอนได้จักคน แล้วก็มันมีความแข็งแรงคงทนได้จั่งใดครับ รีวิวให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งหน่อยครับ
ครับผม สำหรับอันผู้ใดเนาะอยากไปเที่ยวไปแคมปิ้งตามอุทยานแห่งชาติ หรือว่าสิไปเที่ยวป่าเนาะ ก็แนะนำ ถ้าเป็นรถ ผู้ใดมีรถเป็นกระบะออฟโรดโฟร์วีลแล้วก็เพิ่มเติมมาคือเป็นเต็นท์หลังคานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นหลังอ่อนนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็นอัตโนมัตินะครับ ราคาก็สิสูงขึ้น ก็ถ้าสำหรับคนงบหน่อยก็แนะนำตัวนี้นะครับ ราคาพอจับต้องได้เนาะ
อยู่ที่ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ประมาณ 27,000 นะ
27,000
2 ปีที่แล้วเนาะครับ ตอนนี้ก็สิลงมาแล้ว
ข้างบน เฉพาะข้างบนแม่นบ่
ครับผม เฉพาะข้างบน
โอ้ เฉพาะเต็นท์นะครับ 20,000 20,000 ต้นๆ เนาะ
ครับ
20,000 ต้นๆ แล้วรถเนี่ยครับ เขาต้องแบบว่ารถนี่คันนี้นี่ เป็นรถลักษณะแบบไหนครับ เป็น
รถคันนี้เป็นซูซูกิคาริเบียนนะครับ เฮาซื้อมาราคา 75,000 บาทเนาะ
75,000
75,000 บาท
อุ้ย ส่ำนี่นะ
ส่ำนี่แหละครับ
อุ้ย น่าสนใจมากครับ
75,000 บาท เฮามาเฮ็ดตกแต่งเพิ่มก็เพิ่มในส่วนของช่วงล่าง แล้วก็ยางเนาะครับ ยางเฮาก็มาเพิ่มเป็นยางใหญ่ขึ้น
โอ้
เป็นยางออฟโรด เป็นยางมัดครับ ขอบ 33 33 นะครับ หน้ายางก็เป็น 12.5
ไปไสมาไสก็ได้
ไปไสมาไสได้หมดครับ
เป็นโฟร์วีลบ่ครับนี่
โฟร์วีลครับ
โอ้
ติดลม
ลุยน้ำลุยฝนได้เลย
ได้ครับ ติดลมเฮาก็มีวินครับ มีวิน มีไฟนะฮะ
สามารถ อันนี้คือสามารถเอาไปซ่อยพี่น้องเฮาที่ติด
ติดลม
ลมได้
แม่น
โอ้
ไปนำข้างทาง พ้อรถติดลม รถตกข้างทาง สามารถซ่อยเหลือได้
ซ่อยเหลือได้เลย
แม่นครับผม
รถ 70,000 บาท แล้วก็หลังคาอีก 20,000
20,000
อุ้ย ยังบ่ฮอดแสน
ยังบ่ถึงแสนครับ
เนอะ ซื้อสดบ่ครับนี่
ซื้อสดครับ
ซื้อสดเนาะในราคาที่ว่าจับต้องได้เนาะ
ซื้อสด ราคาจับต้องได้ ครับผม แล้วก็มาแต่งเพิ่มสมรรถภาพนะของรถขึ้นอีก
อันนี้คือเป็นแบบว่ารถ รถเที่ยว รถ
เที่ยวทั่วไป
ไปแคมปิ้งเนาะ
แคมปิ้งทั่วไปครับ
ครับผม เอาเป็นไปเป็นมาอย่างใดถึงแบบว่าอยากมาเฮ็ดเป็นรูปทรงจังซี่ครับ
ก็เริ่มต้นเฮาก็เริ่มซื้อแต่รถมาไปเที่ยว ก็เป็นเต็นท์น้อยๆธรรมดา ก็เป็นคนมักเที่ยวป่า
ครับ
เที่ยวป่าเที่ยวเขาอยู่แล้ว ไปนำหมู่นำพวกก็มันบ่สะดวกในการเต็นท์หลังน้อย หลังนอนกับพื้น เวลาฝนตกมันลำบาก หนึ่งก็เรื่องทากกัด เรื่องสิ่งที่ว่าเฮามองบ่เห็น เป็นพวกไส้เดือน พวกงู พวกปลิงจังซี่ มันสิมาเข้าเต็นท์เฮาได้ ถ้าเฮาให้เป็นเต็นท์หลังคาสูงสิ มันสิสะดวกสบายในการจัดเก็บในการนอน
บ่ต้องย้านในเรื่องของการ
แม่น
เขาเรียกว่าสัตว์เลื้อยคลานเนาะ
ใช่
ที่มาแบบว่ากับความมืดเนาะ
แม่นครับ
โอ้ สามารถนอนได้จักคนข้างบนนี่ครับ
นอนได้สองสามคนได้ครับ
สามคนได้
พ่อแม่ลูกได้
สี่คนได้บ่ครับ
สี่คนก็ได้
<laughs> สี่คนกับเด็กน้อยเนาะ มีพ่อมีแม่แล้วก็เด็กน้อยอีกสองคน
ครับผม
สี่คนเนาะ
สี่คน
ถ้าผู้ใหญ่นี่บ่ได้หรอกครับเนาะ
ผู้ใหญ่ก็ได้
เบียดกัน
เอาสองคนพอ พออุ่น
<laughs> ครับผม มีความแข็งแรง
ความแข็งแรงใส่ได้
ครับผม เอ้า ข้างหลังนี่ก็เฮาก็สามารถนอนได้แม่นบ่ครับ
นอนได้ครับ มา
นอนได้คือกัน
นอนได้ นอนได้ ข้างหลังนี่นอนได้สองคนนะครับ
อ๋อ ข้างหลังก็นอนได้เนาะ
ครับ มี
ปรับแต่ง
นอนเหยียดขาสุด เขาเลื่อนเบาะได้ครับ ครับ ปรับแต่งได้
ปรับแต่งได้เนาะ
ตัวนี้เขาก็จะมีไฟ AC นะ เขาแปลงไฟ DC เป็น AC ได้ครับ
เป็นสำรอง
แม่น เขาก็จะมีไฟ AC ครับ เสียบชาร์จแบต ชาร์จวิทยุ ชาร์จหยังได้หมดครับ
ปรับเปลี่ยนได้เบิด
แม่นครับ
โอ้
เป็นไฟบ้าน
เป็นเครื่องเบนซิน
เครื่องเบนซิน
ครับผม โอ้ เบิ่งข้างบนครับ เป็นตานอน เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งข้างบนเนาะ
ครับผม
ว่าเข้าไปข้างบนแล้วมันมี เขาเรียก เอิ้นว่าบรรยากาศมันเป็นแบบใดนะครับนี่ก็ลองแบบว่าเอาไปเป็นแบบอย่างสำหรับคนที่มักเที่ยวเนาะ
ได้ครับ มักเที่ยว
มักเที่ยวแบบไปแคมปิ้ง ไปออก
ชอบบรรยากาศ
ทริปออกหยังเนาะ
สายชิล
ใช่เนาะ
สายชิล สายธรรมชาติ
ครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเนาะ ไอ้มันมีเนาะ ไป พาไปเบิ่งนะครับ
ครับ
เต็นท์ลอยฟ้ากลางไอ้หลังรถ
นี่ครับ ขึ้นไปเบิ่งเลยครับ
ขึ้นไปเบิ่งเนาะ นำขึ้นเลย นำขึ้นเลยครับ
อ๋อ
ขึ้นไปสองคนได้บ่
สองคนก็ได้
เนาะ สี่คนก็ได้
สี่คนก็ได้นะ
<laughs> เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งครับพี่น้องครับ
โอ้
โอ้ ข้างในนี่เป็นเบาะนุ่มๆจังซี่เลยบ่ครับนี่
เบาะนุ่มๆครับ นี่บ่าวพงษ์เรานอน เราบ่ทันได้พับ
โอ้
<laughs> นี่เบาะครับ
เป็นเบาะนุ่มๆเลยเนาะ
เบาะนุ่มๆครับผม
โอ้ พื้นที่กว้างประมาณ 120
ครับ นอนนี่ขาพ้น ขาพ้น อันนี้ก็เป็นตาข่ายเนาะ ตาข่ายกันยุง ตัวนี้คันเฮาหนาวเฮาก็ปิดผ้าลงได้ครับ ที่มีผ้า หรือว่าเฮาสินอนชมดาวเฮาก็เปิด
เอาเปิดประทุนได้ติ
เปิดประทุนได้ครับ
เอาลองเปิดประทุนได้แน่ครับ
มันต้องเอาผ้าเต็นท์ขึ้นข้างบน อ๋อ ตัวนี้เฮาเปิดได้ครับ นี่
อ๋อ เปิดประทุนได้
เขาก็เอาเต็นท์ข้างบนออกครับ ประมาณนี้ สามารถนอนชมดาวได้
ยามหน้าร้อนเนาะ
แม่นครับ
โอ้ หน้าหนาวก็ปิด
แต่พวกนี้เขาก็สามารถเก็บโทรศัพท์ น้ำดื่มได้
โอ้
สามารถเฮ็ดได้หลายอย่างครับ
ครับ แล้วมันสามารถกันฝนได้บ่ครับนี่
กันฝนได้ครับ
กันลมก็ได้
กันลม
ลมแฮงๆ นี่ พายุมานี่รับได้บ่ครับ
รับได้ครับ
รับได้กัน
ลมตึงๆ เลยบนเขานี่สามารถอยู่ได้นอนได้
อุ้ย จังซี่เลยบ่
แม่นครับ
ป๊าด
แข็งแรง
แข็งแรงดีเนาะ โยกดีเนาะ อันนี้ผมขึ้นมาสองคนนะครับนี่ พี่น้องครับ ให้เบิ่งครับ
นอนได้สบาย โยกได้ครับ
อันนี้ครับ ขึ้นมาสองคนนะครับนี่ อยู่ข้างบนนะครับ
นอนก็ มันก็โยกตามรถเฮา ตามโช้ค ตามช่วงล่างเฮา
แต่ว่ามันบ่มีการไปไส
บ่ไปไส
โอ้ นี่เข้าท่าดีครับ รถราคาหลักหมื่น มาทำก็คือไม่เกินแสน ก็สามารถไปได้มาได้แล้วเนาะ
แม่นครับ
สำหรับคนที่มักเที่ยวเนาะ โอ้
ถ้าเฮาเอาสิ่งที่แค่จำเป็นก็คือรถใช้งานได้ เครื่องใช้งานได้ เอามาบวกเต็นท์เพิ่ม
ครับ
เพิ่มเต็นท์ในราคาประมาณ แต่สมัยนี้มันก็สิอยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆ
20,000 ต้นๆ
23,000 ประมาณนี้ครับ บ่อาจสิถึง 27,000 คือเก่า
ครับ เพราะว่าราคามันสิลงเรื่อยๆ
แม่น เนาะ แม่น แม่น
โอ้ เข้าท่าหลายๆ ครับนี่ รถ เมื่อคืนบอกว่านอนหลับสบาย
นอนหลับสบาย
นะครับผม เบิดไปกลมหนึ่ง
<laughs>
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอมรินทร์ สุนน้ำเลี้ยง
ครับผม
ฝากช่องทางการติดต่อจังใดแน่ๆ ครับ
ช่องทางการติดต่อกับ YouTube อมรินทร์ สุนน้ำเที่ยงคือกันครับ Facebook ก็อมรินทร์
ครับ
สุนน้ำเที่ยง
ครับผม ฝากเข้าไปติดตาม แล้วก็สิพารถคันนี้ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
รีวิวจังใดก็เข้าไปเบิ่งนำกันได้
ในช่องได้
ครับผม
เพราะว่านานๆ เทื่อสิได้ออกช่วงนี้
ครับผม ส่วนมากก็เฮ็ดเกษตรคือกัน
ใช่ครับ
เฮ็ดเกษตร เฮ็ดสลัด ผู้ใดอยากมาชมสลัด วิธีการปลูกสลัด ก็เข้ามาติดตามในช่องอมรินทร์ สุนน้ำเที่ยงได้
แม่นครับ
นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ